สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่าน ครับก็มาตามผลออก วันที่ สิบเจ็ดเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อน ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ เรามาดูนิเคอิเช้า vip ผลที่ออกนะครับ สาม สาม สี่ เก้า เก้า ผลที่ออกนะครับ สาม สาม สี่ เก้า เก้า ครับก็ถือว่าแนวทาง รอบเช้าของผมหลุดเนาะนะครับหลุด ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับแนวทางหลุด ก็มี ไม่มีสักตัวเลยเนาะนะครับ ก็ต่อที่ รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผลออก หก หก ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับก็เข้าที่ชุดวินนะครับเลขเด่นหลุดเหมือนกัน นะครับชุดวินเข้าที่ ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับก็ถือว่าแนวทางยังเดินไม่สะดวกเนาะนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับวิ่งรูด ครับก็มาตามกันต่อนะครับในวันที่ สิบแปด กับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นครับ การนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูนิเคอิเช้า vip นะครับวันที่ สิบแปด นะครับวันนี้ก็ ผมปรับสูตร ปรับเปลี่ยนรูปแบบ นะครับ วันนี้ถ้าว่าใครจะจับชุดวินนะครับท่านก็เอาเลขทั้งหมดมารวมกันนะครับผมจะปรับแนวทางใหม่นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับแนวทางเก่านะครับช่วงนี้แนวทางมันหลุดหลุดบ่อยมากนะครับ เรามาดูนิเคอิเช้า vip นะครับวันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้ คือเลขหนึ่ง ครับเน้นให้เลขหนึ่ง ส่วนตัวที่ผมจะเจาะให้นะครับ ก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้า สามตัว ผมให้ชุดเดียวนะครับสามตัว ขอเป็นสองชุดแล้วกันนะครับ ให้ที่ <coughs> สามหนึ่งแปด แล้วก็สี่หนึ่งแปด รูปเปลี่ยนไอ้รูปแบบนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะครับสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับท่านก็เอาเลขเด่นทั้งหมดสามตัวนะครับ เลขเด่นสามตัวมาจับกับตัวประกบนะครับมันก็จะได้ หกตัวนะครับก็ตัดออกตัวหนึ่งท่านจะตัดตัวไหนอย่าตัดเลขเด่นนะครับให้ตัดตัวประกบก็คือเจ็ดแปดเก้านะครับ ท่านก็จะได้ชุดวินห้าตัวนะครับแต่ว่าท่านไม่ตัดก็ได้หกตัวนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ก็คือเลขหนึ่ง ครับ ชุดที่ผมจับก็คือแปด หนึ่งแปด ไม่งงเนาะนะครับ ถ้าจะได้ชุดวินวินหกตัวท่านตัดออกตัวหนึ่งนะครับ ยึดเลขเด่นเป็นหลักก็คือศูนย์ หนึ่ง สองได้แล้วสามตัวนะครับแล้วก็ ตัวประกบก็คือเจ็ด แปด เก้านะครับก็ตัดออกหนึ่งตัวนะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็ <coughs> เลขกำลังวันคือหก หนึ่ง เก้านะครับ ท่านจะตัด ตัวไหนออกก็ได้นะครับ แต่ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ หนึ่ง แปดนะครับระหว่างเจ็ดกับเก้านะครับหรือท่านจะเอาหกตัวเลยก็ได้นะครับ ถ้าจับวินหกตัวก็ <coughs> สามารถเอาไปวินได้ทั้งสามตัวนะครับจับวินห้าตัวก็ได้สองตัวครับมีโอกาสเข้าสองตัวมากกว่าสาม ถ้าคิดว่าเลขมันเยอะนะครับ ส่วนเลขเด่น ผมเคยให้สองตัวนะครับ ท่านก็เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ผมจับให้ที่ตัวเดียวคือเลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่ง ท่านจะเอาสองหรือศูนย์ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับไป ไปรูดนะครับท่านรูดสองตัว ครับต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับ ไม่รู้ว่าหยุดไปไหนนะครับมาทวนกันอีกรอบนะครับเสียงของผมมันขาดไปเนาะ นะครับ นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip ก็เป็นเลขเด่น ครับเลขเด่นสอง สาม สี่ เน้นที่เลขสามนะครับ เจาะที่สามศูนย์ สามสี่แล้วก็สามห้า สามตัวก็แปดศูนย์ สาม ห้าศูนย์ สามนะครับ ส่วนชุดวินนะครับพอจับมาแล้วนะคนสมาชิกท่าน จะงงกับชุดวินนะครับ ก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ก็เอาตัวประกบมาเจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้าผมขอตัดเลขเจ็ดออกนะครับเพราะแนวทางมันต้องตัดนะครับที่ว่าผมลงให้งวด ที่ผ่านมานะครับเลขเด่นก็เหมือนกันผมก็ตัด มันก็เหลือสองตัวนี้เลขเด่นผมจับสามตัวเลยนะครับ เพราะว่าตัดตัวไหนมันชอบออกผมก็เลยจับสามตัวเลยเลขเด่นนะครับส่วนตัวประกบก็เจ็ด แปด เก้า ก็ตัดเจ็ดออกส่วนตัวนี้ผมตัดที่เลขแปด นะครับก็จะเหลือวินห้าตัวนะครับถ้าว่าท่านไม่ ไม่ตัดก็ จัดหกตัวเลยนะครับหกตัวก็ ตามจริงวินหกตัวก็ต้องเอาไปวินสาม สามตัวนะครับไปวินสามตัว นะครับ ถ้าใครรับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับ แนวทางนิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip ครับ และตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีมีโชคในวันที่ สิบแปด เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ